ครับ คือเฮาเฮาบ่ได้มุ่ง มุ่งเน้นในตัวเงินปานใดนะครับ เฮาบ่ได้เอาเงินเป็นตัวขับเคลื่อน
ครับ
เฮาเอาตัวสุขภาพเป็นตัวขับเคลื่อน
อืม
ครับ
เอาสุขภาพเราเป็นหลักเนาะ
ครับ
อืม
แต่คิดแต่คิดว่าแต่เฮ็ดเกษตรแล้วสิหวังรวย ผมว่ามันรวยยากครับ
ครับ
<laughs> มันรวยยากอยู่ อันนี้ไม้นี่บางคนก็ ถามผมว่าเอ้าอายุปานนี้แล้วปลูกต้นไม้สิได้ใช้บ่
ครับ
ถ้าคิดจังซั่นก็เหมือนกันเห็นแก่ตัวผมว่า
ครับ
เฮา เฮาถิ่มไว้สิ่งดีๆถิ่มไว้ให้ลูกให้หลานเฮาดีกว่าเฮาสิได้ขึ้นมาใช้อีกเรื่องหนึงตัวนั้น
อืม
เพราะว่าต้นไม้ยืนต้นพวกนี้มันมันต้องใช้เวลาเวลา
ครับ
อันนี้ก็เครื่องสูบน้ำ
<chuckles> เครื่องสูบน้ำมือถือครับ <chuckles> พี่น้องครับ <chuckles> นั่นแหละครับ ตัวนี้แหละครับเฮ็ดตัวไม้ใหญ่ครับ <chuckles>
<laughs>
อ้อ สุดยอดแรง นี่ตัวนี้ อุโมงค์เพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ครับ อุโมงค์ต้นไม้ต่อไป สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ โดยผมหนุ่มเกษตรคนเดชอุดมนะครับ วันนี้มาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วครับ วันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนผสมผสานนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ อ่า พิกัดอยู่บ้านทุ่งเจริญ ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดช จังหวัดอุบลนะครับ เป็นสวนของคุณพ่อแสวงวงศ์คำเกิด นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะให้พ้อกับคุณพ่อครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อแสวงวงศ์คำเกิดครับผม
ครับ ครับผม
อ่าก่อนอื่นก็ขอแก้ไขข้อมูลจากคลิปที่อาจารย์เมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คือว่าสวนแห่งนี้ผมเริ่มเดือนตุลาปีหกสี่
ตุลาครับ
ครับ เพิ่งจะได้ปีกว่าๆปี อ่าปีครับสิบสามเดือนสิบสี่เดือนครับ
ปีกว่าๆเนาะ อ๋อ ครับผม
ประมาณนี้ครับ <laughs> จากแม่บ้านเพิ่นให้ข้อมูลไปครั้งก่อนครับ
ครับครับ ครับ
ก็เลยขอแก้ไขนิดนึง
อาครับผม
ครับ
ขนาดปีกว่าๆกกไม้ก็บักงามหนึ่ง
ครับ
ติล่ะครับ
มันก็สิมีหลากหลาย
อืม
ในพันธุ์ไม้เหตุผลที่พ่อปลูกไม้ ยืนต้นเป็นหลักก็เพราะว่า หนึ่ง สถานที่นี่มันมันมีสี่อครับ
สี่ อ
ครับผม
อหยังแหน่
อที่หนึ่งคืออาหารครับผม
อาหาร
ครับผม เขาจะปลูกต้นไม้ขึ้นมา แล้วก็มีพี่เลี้ยงก็คือต้นกล้วย
ครับ
เอ่อมีต้นกล้วยแล้วก็มีไม้ผล
ครับ
ไม้ผลเนี่ยเป็นเป็นอาหารให้กับเฮาเนาะครับเนาะ <coughs> แล้วก็ ในเมื่อเป็นแหล่งอาหารแล้วต่อไปก็คือต้นไม้ เป็น เครื่องฟอกอากาศให้กับเฮา
อืมครับผม
คืออากาศ
ครับ
เป็นเอ่อเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกนะครับเนาะ คู่มือคู่มือนี่ทั่วประเทศ ทั่วโลกนี่เขาพูดถึง climate change
ครับ
เออ การเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศ เพราะฉะนั้นต้นไม้ ช่วยให้อากาศดีได้ครับ
ครับผม
เออ ถ้าเฮามีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง ก็เป็นของผมคนเดียว
ครับ
เออแต่ผมซื้อต้นไม้ต้นละสิบบาทได้สิบต้น
ครับ
มาปลูกปุ๊บประชากรโลกประชากรโลกประมาณ เจ็ดพัน คนได้ประโยชน์จากต้นนี้นะครับ
อืม สุดยอดครับ
ครับผม
แนวคิดสุดยอดเลยนะครับ
ครับ แล้วเมื่ออาหารดีอากาศดีมันก็ส่งถึงอารมณ์ดีครับ
ครับ
อืมมัน
มิน่าคุณพ่ออารมณ์ดีตลอดนะครับ
ครับ <laughs> มันทำให้ให้อารมณ์เขาดีครับให้สดชื่นเออต่อตัวที่สี่ก็คือมันเป็นสถานที่ออกกำลังกาย
ครับ โอ้ เป็นหม้องออกกำลังกายเรา
ครับผมย่างนั่นย่างมึงหันมึงนี่หดต้นไม้แน่นี่แน่เขาก็เออได้ออกกำลังกายตามสโลแกนของสสสเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าถ้าถ้าคุณขยับเท่ากับออกกำลังกาย
อืม ถูกต้องเลยครับ
<laughs> เข้ากับตามนั้นนะครับเนาะ
อาสุดยอด แนวคิดนะครับ
อันนี้ก็จะมีต้นต้นตะเคียนหรือบ้านเฮาเอิ้นต้นแค้นเนาะ
อืม ต้นตะเคียนหรือต้นแคนบ้านเราเอิ้นครับ
ครับผม
ต้นนี้มะฮอกกานี
แต่ว่าอากาศอาจสิรกแน่นอนอาจารย์เนาะ
ครับ โอ๊ย ล่ะ รก รกของอยู่ของกินครับ
ครับผม
ถือว่าใหญ่เร็วเลยครับ กกไม้นี่ใหญ่เร็ว ผมยอมรับอยู่
ครับ สิบสิบปลูกเดือนตุลาเนาะเดือนตุลาก็มากะ
อืม สี่ ปีกว่าๆ
สิบสี่สิบสี่เดือนครับอาจารย์
สิบสี่ เดือนครับ
ครับผม
ต้นไม้เพิ่น ถือว่าใหญ่แรงของคุณพ่อครับ เพิ่นใช้หลักการนี้ครับ กล้วยเป็นพี่เลี้ยง จั่งซี้ล่ะครับ มีกกกล้วยอยู่ทางกลาง สองฝั่งก็เป็นต้นไม้นะครับ ผสมผสาน
หลายคนหลายท่านก็ผมผมอยากชวนมาปลูกมาปลูกมาปลูกปลามาปลูกกันนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าปลูกปลาสิกินหยังกะมันกะเข้ากับสร้างมันขึ้นมาครับผมเพราะว่าหนึ่งอาหารอาหารนี่มันเป็นอาหารที่ที่เฮาเฮ็ดเองนี่สะอาดสดสะอาดและปลอดภัย
ครับ
ที่สำคัญคือฟรีฟรีครับฟรี
อืม พาพี่น้องเยี่ยมชม
จะหกนั่นด้วยอาจารย์ตรงกัน
ก็ นะครับ ตรงฝั่ง
กสิพาอาจารย์ไปเบิ่งทั้งโซน
เป็นกอไผ่เนาะ
ครับก็ไผ่
อืม ครับ โอ้ มันคือแตกแหนงหลายนะ <chuckles>
อันนี้ก็ ครับผม
เนาะ
ครับ
นี่คือล่ะครับกอไผ่เพิ่น
ยังมาท่านมีเวลาทำความสะอาดมัน
อืม ครับ
อันขอบแนวเขตนี่ก็ผมปลูกยางหน้าครับผมปลูกยางหน้าแล้วก็เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงคือเก่านะครับ
อืม โอ้ ต้นนี้มัน มันเป็นแนวเขตเนาะ เราเอายางนาเรียงไว้เลย
ครับ เป็นแนวเขตผมคือแนวคิดน่ะความตั้งใจก็อยากเฮ็ดเป็นแบบอ่าให้มันปลอดสารเคมีนะเอาตัวนี้เป็น
ครับ
buffer zone นะครับเป็นกันชนพวก
อืมเป็นกันชน
ครับ
สุดยอดนะครับ แนวคิด สองชั้นพู้น สามชั้นพู้น
ครับ ครับ
ข้างในก็มีอีก
ครับแต่สิเฮ็ดได้ส่ำใดก็จะพยายามตรงไหนให้ไปถึงตรงนั้นครับผม
อืม ครับผม อันนี้เราปลูกแบบบ่มีระบบน้ำเนาะ
เอ่อระบบน้ำเนี่ยท่อแต่ว่าผมใส่หัวใส่หลักสายยางหัวดาวเขา
ใช้หัวเดา ป๊าด คือมาดู๋แท้
ใช้ระบบสายยางหดเอาครับ
ต้นไม้บ่แม่นน้อยๆนะครับนี่
ครับ
อืม เราก็สิ
คือ ครับ
ดูแลตั้งแต่ปีที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งปีสองนั่นเราก็ปล่อยมัน เพราะมันอยู่ตัวแล้ว
แม่นครับ
อืม ครับ
ก็ก็ต้นไม้เขาก็ใหญ่เองเขาตามธรรมชาติเขาก็ช่วงแรกมันก็คือคือคนเฮาแหละเนาะครับเนาะ
ครับ
เอ่อก็ต้องอนุบาลมันก่อนมันยังบ่ทันแข็งแรง
อืม
ครับ คือเฮาเฮาบ่ได้มุ่ง มุ่งเน้นในตัวเงินปานใดนะครับเฮาบ่ได้เอาเงินเป็นตัวขับเคลื่อน
ครับ
เฮาเอาตัวสุขภาพเป็นตัวขับเคลื่อน
อ
ครับ
ืม เอาสุขภาพเราเป็นหลักเนาะ
ครับ
อืม
แต่คิดแต่คิดว่าแต่เฮ็ดเกษตรแล้วสิหวังรวย ผมว่ามันรวยยากครับ
ครับ
<laughs> มันรวยยากอยู่ อันนี้ไม้นี่บางคนก็ถามผมว่าเอ้าอายุปานนี้แล้วปลูกต้นไม้สิได้ใช้บ่
ครับ
ถ้าคิดจังซั่นก็เหมือนกันเห็นแก่ตัวผมว่าเฮาเฮาถิ้มไว้สิ่งดีๆถิ้มไว้ให้ลูกให้หลานเฮาดีกว่าเฮาสิได้ถึงบ่ใช้อีกเรื่องหนึ่งตัวนั้น
ครับ อืม
เพราะว่าต้นไม้ยืนต้นพวกนี้มันมันต้องใช้เวลาเวลา
ครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับคุณพ่อแนวคิดเพิ่นบ่ธรรมดานะครับ อ่า ต้องเป็นคนที่รัก
คือ ครับ
ต้นไม้นะครับ ที่จะมาเฮ็ดด้านนี้ได้นะครับ เพิ่นว่า เพิ่นบ่รวยเงินนะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ครับ แต่ว่าความสุขเพิ่นสิรวยหลายกว่าผู้อื่นครับผม
ใช่ครับใช่
อืม
คือการออกแบบในพื้นที่เราก็เราเบิ่งพื้นที่ของเราว่าเราออกแบบแบบใดก็เอ่อมันอยู่ในจินตนาการของเราเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ถูกต้อง
แม่นบ่ครับ
ครับผม
เออเราก็ออกแบบนี้คือคือเราออกแบบในในพื้นที่ของเราเอง
ครับ
เราบ่ต้องไปลองลอกเลียนแบบผู้ใดนะ
อืม เราเบิ่งพื้นที่เราเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นแม่นครับ
เริ่มต้นนี่เราต้องมาออกแบบใส่กระดาษก่อน มาวาดก่อนนะครับเนาะ
อ่า อันนี้ผมบ่ได้ออกแบบใส่กระดาษเด้อาจารย์
บ่ได้เอาใส่กระดาษเลยบ่นี่
บ่ครับผม
เอาตาม
คิดแล้วเฮ็ดเลย
หลับตาคือเห็นภาพมันก็จัดการเลย
ครับ ครับผม
อา สุดยอดครับ อืม อืม
ไปส้นหน่อยบ่ครับอาจารย์
ครับไปสุดพี้เลยครับ ทางพี้เพิ่นก็ปลูกไปจนสุดเลยครับนี่
ครับ
คันแดนเพิ่น แนวกันชนเพิ่น บักม่วงเพิ่นก็ออกหน่วยเบิดแล้วครับ ต้นน้อยน้อย
บางม่วงช่วงช่วงอาจารย์มาทริปแรกนั้นดอกมันสิหลาย
อืม แม่น ๆ เป็นดอกครับผม
อ่าบัดนี้ช่วงนั้นฝนมาลมมาไปหมดเลยครับอาจารย์
อืม นะครับ
อืมบ่บ่บ่ค่อยติดลูกเลย
อา กกกล้วยนี่คืองามแท้ครับ เสมอกันดีคัก
ครับ
อันนี้เพิ่งปลูกใหม่บ่
ปลูกผมปลูกได้ห้าเดือนครับอาจารย์
ห้าเดือนเนาะ
ครับผม
อืม เห็นแบบบ่ทันมีหน่อนะ อืม แบบขึ้นเรียงงามแรง
เอ่อ บักม่วงลงก่อนแล้วก็ต้นกล้วยตามทีหลัง
อืม โอ้
มะม่วงนี่จะเป็นเขียวเสวย
ทุกอย่างนี่สิเอากกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเบิด
ใช่ครับผมอาจารย์
ไม้ป่าไม้ผลครับ
ครับ
นี่ครับ คุณพ่อเพิ่นสุดยอดนะครับ แล้วก็จะมีเฟืองฟางเนาะคลุม
ครับ เอาเอาเอาคุ้มเงาเพื่อนให้เอาเอาเลี้ยงดิน
คลุมแล้วก็ ครับ
ให้ดินเลี้ยงพืชเพื่อพืชจะได้เลี้ยงเรา
ครับ
ครับ
ถูกต้องตามหลักการเลยนะครับ
ครับ
อื้อหืองามแฮงกกล้วย
ในป่ากะ
ดี
มีต้นกล้วย อันป่านี่ปลูกเดือน มีนาปีหกสี่ครับผม
ครับ อื้อหือ
มันก็จะมีตายบ้างประมาณบ่บ่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามมันแน่
ครับ
ครับ ที่บ่ทันตัดหญ้าเพราะว่าให้หญ้าเพิ่นได้ได้คุ้มดินไว้ช่วงหน้าแล้งแห้ง
ครับ
เออเพราะว่าน้ำก็ ใส่น้ำหลายพอสมควรอยู่
อืม ครับ อ้าว ก็ปลูกใส่ไร่นาเลยเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับ
เป็นงานนา
สมนา
นี่ครับ
เอารถไถเฮ็ดเป็นเป็นคู่แล้วก็ปลูก
เป็นคู่ปลูกเลย
ครับผม
อา สุดยอด นี่ครับ บรรยากาศสวนยามมื้อแลงนะครับ
ต้นเด้นี่ปลูกประมาณสิบสามปีครับ
โอ้ ตัวนี้ก็ปลูกบ่ครับนี่
ครับปลูก
เออ ดูเพิ่นครับ สิบสามปี อืม
ประมาณสิบสามปีสิบสี่ปีนี่แหละ
ใหญ่คือกัน โอ้ ผมออนซอนแต่ยางนาแหล้วคันมันใหญ่ขึ้นเบิดนี่ ตอนนี้มันกำลังใหญ่
ครับ
หลายแรงครับ มีประมาณจักต้นครับยางนาทั้งเบิด
ยางหน้านี่ผมบ่ได้บ่ได้เช็คเนาะอาจารย์ผมประมาณกับเขาน่ะอยู่ที่ประมาณจะหกร้อย
ครับ หกร้อย
ครับห้าร้อยหกร้อยเพราะว่าปลูกอยู่ช่วงฝั่งลุ่มก็มีครับ
เออ ครับ ตาย ๆ หกร้อยต้นอีก บ่ได้น้อย ไม้อื่นอีก
เอ่อระวังด้วยครับอาจารย์
ครับผม นี่ครับ
อันนี้ก็ ธรรมชาติปลูกให้ครับ
อืมต้น
ต้นราชพฤกษ์ต้นคูณ
ต้นคูนเนาะ
ครับผม
บ่ได้ปลูก ธรรมชาติปลูกให้
ครับธรรมชาติปลูกให้
อืม นี่ครับ พาพี่น้องชมนะครับ สวนคุณพ่อนะครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับ หลากหลาย มีเทิงไม้ป่าไม้ผลนะครับ แต่ว่าก็กล้วยคุณพ่อนี่สิมีอยู่คุจุดเลยนะครับ เรียกว่าเป็นพืชพี่เลี้ยง
ครับเป็นพืชที่เลี้ยง
นะครับ อืม
รบครับรบกวนอาจารย์ลงตรงนี้ระวังเลยนะครับอาจารย์
ยางนา ได้ครับได้ครับผมครับผม อืม ต้นสักนี่ก็ ขึ้นสูงดีกันนะครับเนาะ
ครับต้นสากะ
อืม
เดือนมีนาปีนี้ครบสองปี
ครับ
ครับ
สูงกันหมดครับพี่น้อง ต้นสัก
อันนี้ก็เครื่องสูบน้ำ
<chuckles> เครื่องสูบน้ำมือถือครับ <chuckles> พี่น้องครับ <chuckles> นั่นแหละครับ ตัวนี้แหละครับเฮ็ดตัวไม้ใหญ่ครับ <chuckles>
<laughs>
โอ้ สุดยอดแรง นี่ตัวนี้ อุโมงค์เพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ครับนี่ อุโมงค์ต้นไม้ต่อไป
นี่ข่า ข่าแดง
ครับ ปลูกข่า ปลูกกล้วย ยางนาสลับกันนะครับ
ว่าท่านได้ตกแต่งเพิ่นคือ
อ
เอ่อืถามผู้รู้ทั้งหลายเพิ่นว่าให้ตัดแต่งให้มันออกหน่อ
ม ข่าเนาะ
ครับ
อืม แม่นอยู่ครับ
เอาไว้หนาจั่งซี้มันมันมันบ่หนอนบ่อ่อนบ่อันนี้
ครับ
ครับ
อืม
ก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะอาจารย์
ครับ โอ้ ผู้เดียวได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วครับผมครับ
<laughs> แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นไปผมก็เฮ็ดงานของผม
อืม
ครั้งครั้งก่อนที่อาจารย์มาน่ะผมกำลังใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอันต้นกล้วยพวกนี้อยู่
แม่น นี่แหละครับ โอ้ ใหญ่ขึ้นหลายเติบเด้อครับนั่น
นี่กำลังงามครับ
เออ ตอนนั้นผมมาก็กล้วยต้นน้อยน้อยหนึ่ง
ได้ ว่าท่านเกือบสิสองเดือนเนาะอาจารย์เนาะ
อาครับ ประมาณสองเดือน
ครับ
เดือนกว่าๆสองเดือน นี่แหละครับ กกล้วยเพิ่นขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นผมมาคุณพ่อเพิ่นกำลังห่มฟางแล้วก็
ครับ
ขี้ไก่โรยมันครับ ครับ อื้อฮือ เขียวงามแรงครับกกกล้วย
ผมว่าอีกสองปีผมก็คือสิอัน
มีโครงการใดครับต่ออีก
<coughs> โครงการ
ขุด จกอีกบ่ครับทางพู้น
บ่ผมว่าสิสิบ่ทันขุดเพราะว่ากำลังจะของมื้อนี้
ครับ
ก็สิค่อยเฮ็ดในโซนนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าต้นม่วงอะมันมันมันหลายปีแล้วผมก็อยากจะโละออก
อืม
กำลังมาคุยกับแม่บ้านว่าสิเอาบักพร้าวหอมมาลงหรือสิเอาแบบเป็นเงาะ
ครับ
อ่า
อือฮึ
เราก็ต้องเฮ็ดระบบน้ำให้มันดีกว่านี้
อืม
เราย่างหดก็คงสิบ่ไหว
นาเหลืออีกจักไร่คือสิเฮ็ดต่ออีก
<coughs> นาเหลืออยู่สิบไร่ครับอาจารย์ส่วนที่ครับส่วนที่เป็นนาน่ะสิบไร่ครับ
เหลืออยู่สิบไร่ อืม
ตัวพู้นรวมกับตัวนี้สิบไร่
ครับ
คิดว่าเฮ็ดนาอืมถ้าเราเฮ็ดนาอย่างเดียวนะสมถ้าค่าอาหารเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่าอาหารเฉลี่ยต่อคนแบบกินแบบประหยัดนี่มื้อละร้อยต่อคนแม่นบ่ครับผมอยู่กับครอบครัวสองคนก็เดือนหนึ่งหกพันปีหนึ่งเจ็ดหมื่นสองค่าอาหาร
อืม
ถ้าเราบ่เฮ็ดไว้ขายข้าวบ่ได้ถึงแสนน่ะถ้าถึงแสนก็ต้องพื้นที่ก็เท่าใด
ครับ
เออต้นทุนเท่าใด
ครับผม
อืมมันก็สิบ่เหลือหยังเลยเด้ออาจารย์
อืม
อืมเราก็ต้องมาคิดพวกนี้ไว้ เพื่อลดต้นทุนของเราเอง
ครับผม
โอเคทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดแต่ว่าหน่อกล้วยนี่ผมขุดจากของผมเองไม่ได้ซื้อเขา
อืม
ไม่ได้ซื้อเขาเริ่มต้นจากเอาเอาจากญาติญาติมากครับอาจารย์
ครับ
จากญาติญาติขอจากญาติญาติมาก็มาขยายเอาปีเดียว
อืม ครับ
ปีเดียว
ถือว่าสวนนี้คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดได้เร็วอยู่เดะครับ
ครับ
ใช้เวลาปีสองปีเนาะ
ครับอาจารย์ลงไปทั้งคุณบ่
เห็น ทางลุ่มบ่ครับ
ลงมานี่ศึกษา
อ่าไปมีหยังพาพี่น้องเราชมไปเลยครับ
ครับ
ครับ
ต้นดิวต้นดูต้นนี้ก็แปดปี
อืม
ครับ
อ๋อ ซุมนี้คุณพ่อก็ปลูกไว้คือกันบ่ครับ
ครับแปดปี
ปลูกก่อนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อืม
ย่างหน้าผมก็ปลูกเสริมไป
โอ้ ทั่วเบิดเลยเนาะ
ครับ
ทำนาคันนานะครับ บ่ปล่อยให้ว่างเลยครับ
ครับ
แต่ว่ามัน มันก็บ่ตายเนาะ มันรอดแล้วเนาะเนี่ย
รอดแล้วครับอาจารย์
ปีสองปีนี่
เอ่อ
ปล่อย
บางที่บางที่ผมยางออกกำลังกายมาเห็นเสียผมก็เครื่องสูบน้ำหน่อยผมก็ถือมานั่ง
โอ้ถือมานำเนาะ
ครับรอด
โอ้ นี่ครับ
<laughs> เพราะว่าสาผมก็อยู่
หม้องออกกำลังกายสุดยอดเลย อยู่พี้ก็มีสระเนาะอยู่ลุ่มเนาะ
ครับครับ
อ๋อ
อันนี้อยู่ในนี่ก็ธรรมชาติปลูกให้หลายต้นนะครับ
อืม มันเป็นโพนเก่าบ่ครับเป็นคูสาเก่าเนาะ
เป็น สาคู่สาเก่าผมก็มาปลูกเสริมครับ
อืม ครับ
มาปลูก
อืม สุดยอดเลย
นี่ต้นดูต้นนี้ก็ธรรมชาติปลูกให้ครับอาจารย์
ธรรมชาติปลูกให้
อายุน่าน่าจะอยู่ประมาณสามสิบปี
สามสิบปี
ครับ
โอ้
ต้นนี้
ปลอดบ่ห่มเลย
ครับ
นะครับ อืม ทางลุ่มเราก็มีหนองธรรมชาติอีก
ครับ
ฮ้วย ทางคูสาเพิ่นก็นำไปเบิดครับ
ครับ
บ่ปล่อยให้ว่างเลยครับ
ปลูก อันนั้นนั่นล่ะผมก็จะเสริมตัวนั้นนำ
มีแต่ไม้ อืม มีแต่ต้นไม้ป่าครับ
ครับต้นไม้ป่าครับ
เต็มเบิดเลย หนองนา
ลองเลยครับอาจารย์ต้องสะดุดหก
อืม ปลาธรรมชาติบ่ครับบ่อนี่
อันนี้ปลาปีที่แล้วผมซื้อมาปล่อย
อืม
ปล่อยแล้วก็มันมันเจ้าของไม่ได้กินดอกไผ่มันเกิดจากน้ำมือของของคนเฮานะ
ครับ
<laughs> เออก็บ่เป็นหยัง
อืม
แต่มันก็ยังหลงเหลืออยู่
ครับ อืม
ยังบ่ทันได้เอากินในปีนี้
นี่บ่ครับ สุดนี่บ่ครับนา
อ่าสุดโพ้นนะครับ
สุดโพนนี่เนาะ
ครับแนวแนวเขต
อ๋อ
สุดโพ้น
อืม ถือว่า ออกแบบไปดีอยู่ เอ้า สุดท้ายอยากให้ฝากแนวคิดถึงพี่น้องเราแหน่
ครับเอ่อถ้า
ไผสิมาเฮ็ดคือเรานะ
ถ้าเอ่อผู้ใดต้องการอยากปลูกป่าสร้างป่าสร้างอาหารสร้างอากาศให้กับโลกนะครับ เอ่อท่านถ้าท่านคิดว่า เอ่อท่านบ่ได้ใช้น่ะ ท่านกลับไปทบทวนความคิดของท่านใหม่ผมอยากเชิญชวนให้ให้มาปลูกครับผม
ครับ
เพราะอย่างน้อยๆเราทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้กับลูกกับหลานให้บุคคลผู้ที่อยู่ในเบื้องหลังของเรา เนาะครับเนาะผมว่า เอ่อ ป่าในหลวงเพิ่นบอกว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง อืมถ้าสมมติว่าเราแต่งงานปีนี้ เราก็ปลูกป่าไว้เลยก็ได้ จากสร้างเรือนหอให้เขาเป็นไม้สักไม้พะยูง เราก็เริ่มปลูกเลยแต่เราแต่งงาน
ครับ
คนเราแต่งงานโดยประมาณเบญจเพสก็ยี่สิบห้าปีว่าอาจารย์
ครับ
เออเราก็เริ่มปลูกเลยได้ ได้เลยครับ เวลานั้นมาก็เอาไม้เราปลูกนี่ล่ะสร้างเรือนหอให้กับลูกกับหลาน
ปลูกให้ใหญ่มาก็พอดีเนาะ
ครับผม
ครับผม สุดยอดนะครับ ความคิดนะครับ แนวคิดของคุณพ่อนี่สุดยอดครับ เพิ่นมองไกลถึงอนาคต เพิ่นบ่ได้มองถึงเจ้าของครับ เพิ่นมองถึง คนอื่นนำนะครับ ปลูกไม้บ่แม่นว่าสิปลูกว่าสิเจ้าของสิใช้เนาะ คนอื่นก็สามารถสิใช้ประโยชน์ จากต้นไม้ที่เพิ่นปลูกได้นะครับ กกไม้พ่ออยู่นี่เพิ่นปลูกหลายแรงนะครับ อีกประมาณ สี่ห้าปีนี่ก็คือสิสิใหญ่นะครับ กกยางนานี่ก็หลายนะครับ หลากหลายชนิด
ครับ
นะครับผม ก็เป็นเกษตรกรตัวอย่างอีกคนหนึ่งนะครับ อ่า ที่ เดินตามรอยพ่อหลวงนะครับ แล้วก็ยึด หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลูกป่า นะครับ เพิ่นก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ ใครสนใจด้านนี้ก็มาเยี่ยมชมนะครับสวนคุณพ่อได้นะครับ อ่า พิกัดก็อยู่บ้านทุ่งเจริญ
ครับผม
ครับผม คุณพ่อฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเราแหน่ครับ
ศูนย์เก้าสี่สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าเจ็ด อ่า เฟซบุ๊กกับแสวงวงคำเกิด
ครับผม
ไลน์กับแสวงวงคำเกิดครับผม
ครับผม โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ใครอยากมีความสุขครับเฮ็ดเอาเด้อครับพี่น้องครับ ความสุขคนเราบ่คือกันครับนะครับ บางคนมุ่งหาแต่เงินนะครับ ความสุข สู้กับคนอยู่บ้านนะครับที่เพิ่นเฮ็ดพออยู่พอกิน นะครับบ่ได้ดิ้นรนหยังนะครับ ก็มาเฮ็ดนำเพิ่นครับ โอเคครับ เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ ขอกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ